สวัสดีครับทุกคนผมกุ้งอร่อยเหาะ เนื่องจากผมไม่ลงคลิปมาหลายวันแล้วทุกคนเพราะว่างานเยอะมากทุกคนฝนก็ตกด้วยนะลมมันก็ไม่ค่อยมีทุกคนนี่วันนี้ผมได้ทำว่าวจุฬา120เซนทุกคน ยังไม่ได้ลองเดี๋ยวค่อยไปลองให้ดูนะครับผมคลิปนี้น่าจะไม่ค่อยมีเสียงเอฟเฟกต์สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าลิขสิทธิ์เยอะนะครับผม ก็คลิปเก่าๆถ้า คลิปไหนที่ว่าผมใช้เพลงของใครที่ว่าที่เป็นลิขสิทธิ์นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูสัดส่วนตัวนี้นะครับ ปีก120เซนครับผมไม้อกนี้110เซนหาง60เซนสองข้างเอกก็100เซนครับผมจากหัวมาตรงนี้ มาปีกบน 36.6 จากนี้ก็ 36.6 ครับปีกกว้าง 36.6 ปลายเข็มก็ 36.6 ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสูตรนี้มันจะขึ้นแบบไหนนะครับผมขานี้มาผูกที่อันนี้ตรงกลางแล้วก็ ขยับลงมานิดนึงมัน3นิ้ว แล้วก็ผูกไว้ตรงนี้ ก็รอติดตามการปล่อยว่าวตัวนี้ได้ครับผม ถ้าวันไหนฝนไม่ตกเดี๋ยวผมจะมาชักให้ดูนะครับ ตัวเล็กๆแบบนี้ขึ้นง่ายทุกคน ปีกอ่อนทำปีกอ่อนๆแบบนี้นะให้เป็นสปริงแบบนี้ทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กุ้งอร่อยเหาะด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับคือทำคลิปนี้ผมไม่ได้หวังอะไรมากมายนะหลักๆแล้วผมชอบส่วนตัวด้วยครับชอบทำว่าวอยู่แล้วนะอยากทำให้ทุกคนได้ดูด้วยเพราะว่าจะได้อนุรักษ์ว่าวไทยไว้นะครับผม ผูกสายธงก็แบบนี้ผูกไว้ตรงนี้ครับ นี่แล้วก็ผูกจุดไว้ตรงนี้ตรงกลาง นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ